คงไม่น่าจะตายอ่ะ ไม่น่าตายหรอกครับ เพราะว่าอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ มีทั้ง Smoke Grenade แล้วก็ Bottle of Box Scent นะครับ ไม่น่าจะตายหรอก <laughs> ไม่น่าตายนะฮะ เดี๋ยวเราลองJar of Zombaits บวกกับ Boom Box 2อัน แล้วก็พลุสัก1อันนะฮะ น่าจะเรียกมาได้สักเยอะอยู่แหละมั้ง น่าจะเยอะอยู่นะฮะ น่าจะเยอะอยู่แหละ โอเคมา อ้าว เฮ้ย ยังไม่ได้เข้าไปให้มันเห็นเลย มันกรีดร้องนี่ไง ฮัลโหล ได้ไงวะ ช่างมัน โอเค มี quest ขึ้นมาแล้วค่อยทำ <laughs> โอเค เดี๋ยว set up อุปกรณ์เรียกซอมบี้ก่อนนะครับ แล้วก็วางพลุตรงนี้ โอเค ทีนี้ก็ Jar of Zombaits ปาลงไปครับ นี่อ่ะฮะ มา มา มาถอยหลังก่อน <laughs> ถอยหลังก่อน เดี๋ยวไปทา Bottle of Box Scent ก่อนนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเกิดอะไร อ้าว เดี๋ยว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  พุ่งมาไงเนี่ย เดี๋ยว โอ้โอ้เดี๋ยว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  เฮ้ย เดี๋ยว ทานี่แล้ว ทากบกลิ่นแล้ว ต้องไม่โดนแล้ว ได้ไงเนี่ย <laughs> ได้ไงวะ รู้ได้ไงเนี่ย โอเค เดี๋ยวฆ่า Screamer ก่อนแล้วกันนะ ผมจะดูนะครับว่ามันจะมีตัวอะไร อุ๊ นี่ไงตัวอะไร <laughs> นี่ไงตัวอะไร <laughs> ตัวอย่างใหญ่เลย ตัว โอ้โห โอ้เยอะนะเนี่ย โอ้เยอะนะ โอ้ โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ผมทา Bottle of Box เสร็จแล้ว อะไรวะ ใช่ไหมเนี่ย แล้วมันรู้ได้ไงอะ อะไรกัน ในโหมดอื่นมันไม่เห็นจะรู้เลย หรือว่าใน Lethal Zone มันแบบ มันจะปรับให้แบบซอมบี้ฉลาดขึ้นนิดหนึ่งแบบ Bottle of Box Scent มันยังแบบทำงานได้ไม่เต็มที่ 100% เพราะว่าในโหมดอื่นอะผมจำได้ว่า ถึงแม้ว่าเราจะเข้าไปคลุกคลีกับซอมบี้เนี่ย มันก็ไม่ทำอะไรเลยนะฮะ เฮ้ยน่าสงสัยมากเลย โอเค เดี๋ยววางอีกซ่าหนึ่งส่วน Juggernaut ในบ้านผมว่า เพื่อนๆน่าจะเอาอยู่แหละมั้งนะฮะ โอ้โอเค <laughs> ไม่น่าจะมีใครตายหรอก เดี๋ยวพลุระเบิด โอเคพลุระเบิดครับ โอ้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  มา <laughs> มาได้เวลาปั๊ม skill ครับ มันไม่น่าตายหรอก มันก็ไม่น่าจะรู้ด้วย เพราะว่าผมทา Bottle of Box Scent แล้วก็ทาไอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมยังรู้อีกอะ ฮัลโหล โอ้โอ้โอ้ what โอ้ย <laughs> พลุเผาตีน โอเค ไม่น่าจะรู้แล้วเปล่า นี่ แบบเลนส์กาย2ชั้นเลยแล้วเนี่ย ใช้ระเบิดควันแล้วก็ Bottle of Box Scent นี่ยังจะโดนตีเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล เป็นไปได้ไงวะ มันต้อง ปกติอะแค่ควันอะมันก็ไม่ทำอะไรแล้วนะ นี่ยังเพิ่ม Bottle of Box Scent เข้าไปทำไมมันถึงยังตีอะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ อย่างน้อยก็ได้ทดลองแล้วกัน โอเค งั้นก็ถือว่าเป็นการทดลองนะฮะ คือในโหมดอื่นเนี่ย ผมแค่ทา Bottle of Box Scent นะ แล้วก็เดินไปตีซอมบี้เนี่ยธรรมดา ซอมบี้ก็ไม่เห็นจะตีเลยนะฮะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมซอมบี้มันถึงยังตีอย่างนี้อยู่ มันเป็นอะไรวะ <laughs> มันเป็นอะไรหรือว่าโหมดอื่นตี อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนนี้คือเราเข้าไปใกล้รู้สึกว่าซอมบี้มันก็จะตีเหมือนกันนะฮะ เป็นไปได้ไงวะช่างมัน <laughs> ช่างมันครับเราปั๊ม skill รัวๆแล้วกันปั๊ม influence นะก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรอก feral ไม่เห็นเกิดเลยอะไรวะ ปกติปลาขนาดนั้นใช้ของแบบนั้นน่าจะมาแล้วมั้งไม่เห็นจะมาเลย อะไรวะ ไม่เจ๋งเลยหมดแล้ว โถ่เอ้ย ไม่เห็นเจ๋งเลยเอ้านน feral อยู่นู่น เอ้าแต่มันก็ไม่มา อะไรวะ เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่รอบนี้นะแบบขอเบิ่มเบิ่มได้ไหมแบบเบิ่มเบิ่มเลยเอาแบบเกือบตายอ่ะปางตายเลยก็ได้ <laughs> เอาแบบปางตายเลยก็ได้ตายหน้าบ้านเลยก็ได้มา <laughs> ตายหน้าบ้านเลยก็ได้มาโอ้ยมาเลยมาเลยเฮ้ยนั่น feral อยู่ตรงนั้นหนึ่งตัวฮะเห็นไหมฮะอ้าวหายไปละอะไรวะ มันต้องมาแล้วแหละเนี่ยพลุตั้ง3อันเลยนะเว้ยยังก็ต้องมานะครับยังก็ต้องมาไม่ <laughs> ซอมบี้อื่นมันก็ช่วยกันเรียกอ่ะเอ้ยมาแล้วมาแล้ว feral มาแล้วครับโอเคมาสู้กับกูในควันได้แหละมามึง เดี๋ยวบังมองไม่เห็นโอเคนั่นหนึ่งนั่นหนึ่งเร็วโอเคเรียบร้อยครับ โอ้เยอะว่ะโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเข้าควันก่อนเข้าควันก่อน <laughs> เข้าควันก่อน กระทุ่งอุ้ยอู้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 3ตัวมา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  มามา3ตัวก็มามาเร็ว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 เร็วเร็วตามมาตามมาโอเคโอเคโอเคใจเย็นอย่า panic ครับอย่า panic โอ้ โอ้โอเคโอเค ไม่เข้าบ้านไม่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 เข้าบ้านไม่เข้าบ้านผมจะเล่นกับมัน <laughs> ผมจะเล่นกับมันโอเคตามมาตามมาโอ้โอ้โอเคโอเคโอเคไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ เออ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 โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคมันมีซอมบี้เสือกอ่ะ โอเคตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งครับเหลือตัวเดียว โอ้โอ้โอ้ อึ๊บโอเค มันซอมบี้มันเสือกอ่ะ โอเคนัดเดียว โอเคเรียบร้อยครับโอเค3ตัวเรื่องขี้ๆโอเค อะไรวะเนี่ย ซอมบี้เหลือน้อยแล้วเดี๋ยวเรียกเพิ่มครับ <laughs> เรียกเพิ่มเดี๋ยวเรียกเพิ่มโอเคไปโอเคมา <laughs> เรียกเพิ่มอีกครับมาโอเค let's go มา รอบนี้ไม่ได้ทา bottle นะครับเพราะว่าจะลองดูว่าอะไรมันจะมีประสิทธิภาพในการเร้นกายมากกว่ากันผมคิดว่าณตอนนี้นะคือ smoke grenade น่าจะได้เรื่องกว่าแต่ว่าระยะเวลาน่าจะสู้ Bottle of Box Sense ไม่ได้นะครับก็นะตามนั้นนะครับถ้าใครอยากจะใช้ก็ เลือกใช้เอานะครับถามว่า Bottle of Box Sense เนี่ยเอามาจากไหนก็เอามาจากไอ้ที่ craft Biochem นะครับก็ ถามว่าได้มาจากไหนอีกก็อันนี้แล้วมันต้องแล้วแต่นะครับว่ามาจากไหนนะครับคือ แป๊บนึงนะทางนี้ออกได้ไหม ไม่ได้ติดที่อะไรเนี่ยโอ้โหแม่เจ้า โอ้ my god <laughs> โอ้ my god โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอเคมา <laughs> มาอุ้ยมีคนยิงช่วยโอเคอ่ะถ้างั้นจะได้พูดนะครับก็ถามว่าไอ้ biochem เนี่ยเอามาจากไหนคือ มันเป็น quest อะจากไอเนี่ยจาก AirDrop อะมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งของเราอะไม่ใช่เพื่อนคนหนึ่งของเรามีเพื่อนในละแวกเพื่อนบ้านของเราเนี่ย เขาต้องการ blood plague cure นะครับแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ย เรียก AirDrop แล้ว แล้วก็อยากให้เราเนี่ยไปช่วยเก็บมาหน่อยซึ่งในกล่องนั้นน่ะมันจะมี biochem อยู่นะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่จะได้มาก็คือ ซื้อมาจากพ่อค้าที่เป็นพวก Echo Lab มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันใช่หรือเปล่าแต่ <coughs> น่าจะประมาณนี้นะฮะก็พอได้มาแล้วเนี่ยเราจะทำให้เราสามารถ craft อุปกรณ์เกี่ยวกับพวกซอมบี้ได้นะครับโดยต้องใช้พวก blood plague sample แล้วก็นู่นนี่นั่นอีกนิดหน่อยนะฮะก็นะของมันดีนะครับของนั้นมันดีค่อนข้างเยอะเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวลองอีกรอบดีกว่านะฮะ เอาจาเลนออกมาเนี่ยผมว่ามันก็เสี่ยงเหมือนกันนะคือจาเลนเนี่ยเขาสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ป่วยง่ายเพราะฉะนั้นถ้าผมโดน feral ขย่ำแค่ทีเดียวเนี่ยผมมีสิทธิ์ที่จะติดเชื้อทันทีนะครับ <laughs> น่าจะเดือดอ้าว Mysterious โอเค quest fail ไปแล้วฮะนานเกินไปเหรอโอ้โหนี่แสดงว่าผมใช้เวลานะโอ้ยเชื้อตกใจหมดโอ้ โอ้โอ้โหเนี่ยฮะแค่โอ้โห feral แค่แบบเดินมา scratch <laughs> scratch แขนทีเดียวเนี่ยติดไปแล้วครึ่งหลอดโอ้โหแม่เจ้าโอ้โห <laughs> จาเลนโอ้ย นายจะกากอะไรขนาดนั้นน่ะ อะไรอะ จาเลนทำไมถึงกระจอกขนาดนี้ครับทำไมถึงเป็นคนป่วยง่ายขนาดนี้ <laughs> โอ้โหแม่เจ้าโหจาเลนเอ้ยโอ้ย <laughs> โดนนิดๆหน่อยๆนี่คือครึ่งหลอดเลยเหรอโอ้โหถ้างั้นแสดงว่า feral น่าจะตีโอ้โหอ้วนอีกถ้างั้นเดี๋ยวเข้าบ้านให้คนช่วยดีกว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเข้าบ้านให้คนช่วยดีกว่าทดสอบด้วยว่าคนในบ้านจะไหวไหม <laughs> โอ้ยแม่เจ้าแสดงว่า feral เนี่ย เดินมาขยุ่มเราทีหนึ่งน่าจะติด25หน่วยนะฮะโอ้โห เฮ้ยใช้ได้นี่พวกมึงอ่ะ เฮ้ยยิงปืนกันเป็นนี่หว่าเออใช้ได้ใช้ได้ โอเคทีนี้เหลือ Juggernaut ละเมื่อกี้น่าจะได้ยินเสียงประตูครับพอดีมีคนมาปิดประตูเสียงดังนะฮะขอโทษทีนะครับ <laughs> โอ้โหโอ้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 เดี๋ยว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 โอ้โอ้อะไรวะเนี่ยมั่วหมดละเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวว่ะโอเคมาอ้าว Juggernaut ตายแล้วโอเคโอเคครับโอเคโอเคโอเค Juggernaut ตายแล้วโอ้คนในบ้านก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้อยู่นะเออใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ยเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเรา ใช้ได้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 อุ้ย bloater เดี๋ยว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 ปาแฟลชเดี๋ยวปาแฟลชโอเคปาแฟลชมันจะได้ตายโอเคเรียบร้อยครับ โอเคโอเค ออกมาเร็วโอเคมีคนออกมาแล้วครับอายาน่าออกมาแล้วครับอายาน่าออกมาแล้วครับตอนนี้อู้ออกมาร์กออกมาแล้วครับโอเค เฮ้ยมันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> AI ในบ้านก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้อยู่นะเฮ้ยพวกมึงก็มีฝีมือกันนะเนี่ย <laughs> ใช้ได้อยู่นะโอ้โห นี่ขนาดเป็นบ้านที่แบบการป้องกันไม่ได้ดีเลยขนาดนั้นก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะใช้ได้อยู่เลย เลี้ยงไม่เสียข้าวสุกใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเค เดี๋ยววนไปให้เพื่อนเรายิงดีกว่านะฮะเดี๋ยววนโอ้โหออกมากันโคตรเท่เลยว่ะ <laughs> โคตรเท่เลยว่ะเออสวยสวยนั่นแหละโอ้โหเจ๋งว่ะเฮ้ยคนใช้ได้ใช้ได้ทำได้ดีมาก <laughs> ทำได้ดีมาก โอ้โหปลาบปลื้มว่ะโอเคมาอีกสัก wave หนึ่งแล้วกัน <laughs> อีกสัก wave หนึ่งมาตามมาข้างหน้าหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยฮัลโหลไปไหนหมดแล้ว กลับมานอนกันแล้วเหรอ <laughs> กลับมานอนกันแล้วเหรอ อะไรวะ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวแล้วกันเดี๋ยวเอาตัวอื่นไปแล้วกันนะครับโอ้หน้าบ้านเนี่ยไม่มีใครมาเลยโอเคมาร์คมาแล้ว โอเค เฮ้ยใช้ได้อยู่นะ อ๋อไม่ยิงอ่ะ โอ้โอเคโอเค <laughs> ทำไมพี่ไม่ยิงอ่ะอะไรวะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะใช้ deployable mine นะครับก็ไอ้ระเบิดอันนี้นะมันคือเอามันเป็นระเบิดในโหมด Daybreak นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาใช้ในนี้ให้ดูนะครับ คือระเบิดนี้ดีไหมดีนะฮะดีมากนะครับเอาไปใช้สำหรับป้องกันบ้านแล้วก็ ผมคิดว่าพวกคุณเนี่ยน่าจะรู้ คุณศัพท์แล้วก็คุณภาพของมันแล้วนะครับว่ามันเจ๋งขนาดไหนนะครับไอ้ระเบิด deployable minefield เนี่ยคือมันเป็นระเบิดที่เราแปะลงพื้นนะครับแล้วก็ กดใช้ปุ๊บมันจะมีลูกระเบิดเล็กๆเนี่ยกระจายออกมาทั่ว map นะครับไม่ใช่ทั่ว map หรอกคือมันจะทั่วบริเวณนี้ค่อนข้างกว้างเลยนะคือแค่2ลูกเนี่ยคือเยอะมากนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับว่าจะเป็นไงปุ๊บอย่างเงี้ยนะฮะมันจะยิงปิ๊บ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 ออกมาเนี่ย แล้วจะเป็นขึ้นเป็นพื้นที่แสงนะฮะหลังจากนั้นนะครับซอมบี้ที่มาเหยียบเนี่ยมันก็จะบูบบ้ามบาลาบ้ามเรียบร้อยตายห่านัดเดียวนะฮะแค่ลูกเดียวเท่านั้นคือตายทันทีนะครับแต่ว่ากับ Juggernaut หรืออะไรพวกนี้เนี่ยจะต้องใช้ทั้งหมด4ลูกนะครับหมายถึงว่าให้มันเดินเหยียบอะไรที่มันเป็นกระพริบกระพริบเนี่ย4ลูกเท่านั้นนะครับก็ มันก็จะน็อกดาวน์แล้วก็เราสามารถขึ้นไป execute มันได้เลยนะครับก็ดีมากนะฮะดีมากนะครับใครที่เล่น Daybreak เนี่ยก็น่าจะรู้อย่างดีนะครับว่าระเบิดนี้มันคุณภาพดีขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวผมออกไปเอา ไอ้นี่ก่อนเอา Bottle of ไอ้นี่ไม่ใช่เอาจ้าวซอมเบตมาปาให้หมดเลยดีกว่า <laughs> เอาปาให้หมดเลยดีกว่าแล้วก็Storm โอเคอันนี้โอเค Storm Breaker โอเคมา <laughs> โอ้โอ้อือ อือ อือโอเคไม่แดกฮะ มันดูน้อยๆจังอะ ไม่รอบนี้มันดูน้อยจังอะ มันไม่เหมือนในรอบ 2-3 รอบที่แล้วเลย อะไรวะ มันไม่เห็นจะมีตัวพิเศษเยอะกว่านี้เลยอะไรกัน น้อยอ่ะ ไม่โหนี่แสดงว่าผมเปลือง bottle เอ้ยไม่ใช่ Jar of Zombies ไป5แล้วนะเดี๋ยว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 นั่นมาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้มาโอ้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 เดี๋ยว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 โอเคโอเคทุกคนในบ้านครับทุกคนในบ้านครับ ทุกคนในบ้าน มา มาทุกคนข้างหน้าบ้านเกิดเรื่องแล้ว ทุกคน ทำไมซอมบี้มันไปไหนวะเนี่ย เอ้าเดินไปไหนกันนะ ฮัลโหล ไปไหนกันนะ <laughs> เดินไปไหนกัน เฮ้ยนี่จะเอาซอมเบตหกโหลเลยนะ นี่6โหลเลยนะ ทำไมมันดูน้อยจังอะ อะไรกัน นี่ซอมบี้มึง generate หมดแล้วเหรอ อะไรวะ หมดตูดแล้วเหรอแถวนี้ไม่มีซอมบี้มาแล้วเหรอ อะไรวะมันดูน้อยอ่ะมันดูน้อยกว่า คือผมหมายถึงว่าตัวซอมบี้พิเศษโอ้เดี๋ยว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 ซอมบี้พิเศษมันดูน้อยอ่ะมันดูไม่มีตัวอะไรมาเลยครับโอเค ทุกคนในบ้านก็ยังฝีมือดีเหมือนเดิมนะฮะ อะไรวะเอาประตู <laughs> hot zone ด้านข้างของบ้านเปิดเฉยเลย แสดงว่ามันน่าจะดันรถเราออกนะฮะอะไรวะไม่เห็นหนุกเลยรอบนี้โอ้ หมดแล้วเจ้าซอมเบตดูซิว่าจะขายอะไร มาทำไมมีเพื่อนมาด้วยทำไมเป็น พ่อค้ามีเพื่อนมาด้วยเดี๋ยวนะ
Hello there. We're the network.
The Network
Here to help keep you in touch, and we offer a helping hand.
โอ้ Trader จาก The Network ครับโอเคถ้างั้นต้องมีดาวเทียมนี่ไงโอ้โห Network Signal Booster
That's a lot of stuff.
Oh my god <laughs> นี่คือ mod Outpost ที่ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันช่วย เพิ่ม Outpost ทั้งหมด2นะฮะ2
More of that.
Outpost เลยนะครับ โอ้โหแม่เจ้าเจ๋งสัส
Let's get down to business. Sounds fine.
โอ้โหดีมากครับดีมาก ครับ
Let's make a deal. That sounds fine.
คุ้มค่าว่ะ คุ้มค่าจริงคุ้มค่ามากๆตอนแรกคิดว่าจะไม่เอาแล้วเนี่ยคือตอนแรกคิดว่าจะไม่มาแต่แบบ มาสักหน่อยดีกว่าเผื่อได้ของแล้วก็ คิดไม่ผิดจริงๆเลยที่มานะครับโอเคครับนี่ก็เป็น footage ที่ผมแบ่งแยกมาจาก part ที่แล้วนะครับก็เป็นในช่วงของท้ายคลิปนะครับคือผมทำออกมาเนื่องจากว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าอานุภาพของ Jar of Zombies กับ คนในบ้านของผมเนี่ยมันจะสามารถทนต้านทานอะไรขนาดนั้นได้ไหมครับก็อย่างที่เห็นนะฮะคือผ่านได้ด้วยดีนะครับไม่มีใครตายนะก็ถ้าใครอยากไปลองนะครับก็ลองได้นะครับแต่ว่า ต้องใส่อาวุธให้คนในบ้านเนี่ยค่อนข้างพร้อมหน่อยนะครับมันจะได้ผลที่ดีที่สุดนะแล้วก็ระวังตัวด้วยนะครับทำอะไรแบบนี้เดี๋ยวมันจะตายหน้าบ้านเอานะ <laughs> มันจะตายหน้าบ้านเอานะครับเพราะงั้นระวังตัวด้วยนะครับสำหรับ part หน้านะฮะก็อาจจะเป็นทำ quest ของชารอนต่อนะฮะก็น่าจะเด้งมาแล้วแหละแล้วก็โปรเจกต์ Skyrim นะครับตอนนี้คือเกมพัง <laughs> เกมพัง <laughs> mod แม่งทำผิดนะครับ คือตัวละครพังนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมทำการลงใหม่แล้วนะฮะ แล้วก็ต้องเก็บ footage ใหม่นะครับ แต่หน้าตาตัวละครเนี่ย พยายามปั้นให้เหมือนเดิมมากที่สุดแล้ว อาจจะไม่เหมือนแบบนิดนึง แต่ว่าใกล้เคียงประมาณ 98% นะฮะ ก็เดี๋ยวรอรับชมนะครับสำหรับ part นี้ก็มีเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ